นึกว่าจะเอาเต็มถัง
อย่าเต็มถัง
เร็ว
ก็วันนี้นะคะเรามาก็จะเริ่ม Ice Bucket กันแล้ว <laughs> รับคำท้านะคะพี่ปี้นะคะพี่แองเจิลพี่บอลนะคะพ่อคุมะหมาหมี แล้วก็เอ่อพี่ต่อนะคะนี่วันนี้เรากำลังมาทำให้แล้วอยู่กับสามีสุดที่ love นะคะ
เอายัง
แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งใจเย็นข้อมือ เราก็ต้องมีอรรถรสในการเปิดเพลงซะหน่อย
โอ้ยไม่ได้ดีดี
อะไรอ่ะ
เบลเอายัง
บริจาคมาแล้วนะเดี๋ยวจะทำเป็นวงกันว่าทำไมมาเล่นนะมา
เดี๋ยวไปข้างหน้าอีกดิ
โอ้ยหนาว
โอ้ยกระเด็นโดนเขา
แต่อาบน้ำ
ยังเต็ง
อาบเลย
ว่าเต็งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จอีกเขาต้องไปซื้อของ
นั่นแหละ
มา
เต็งใครจะกลัวหลุดแล้วถือดีๆ
อ่ะวางไว้ให้อ่ะ
วันนี้ก็ไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับ follower เออนี่เฟซปิงตอนนี้โดนปิดนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ Facebook Pinglii Rv เออเออปิดก่อนดิ เฟซเฟซปิงตอนนี้นะคะเออโดนปิดไปนะคะเดี๋ยวปิงจะมาแจ้งอีกทีนึงตอนนี้นะคะ follow ปิงได้ที่ Facebook Pinglii Rv นะคะเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นเฟซใหม่นะคะรูปโปรไฟล์เป็นรูป เออ เออนั่นแหละไปหาดูเอามันก็เป็น Pinglii Rv อะค่ะตอนนี้กำลังเอ่อทำใหม่นะคะก็ขอให้ทุกคนติดกลับมาติดตาม
ที่มันมีวงเล็บว่าเฟซใหม่อ่ะ
เออที่มันเปิดเข้าไปปุ๊บมันจะมีคำว่าเฟซใหม่นะคะตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้เฟซนี้ นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็นานมากเลยนะ
อ่าอาบน้ำได้แล้ว
บ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้ไปแล้วคือเปียกเป็นหมาเลย
ได้ครับ